เรื่องของฝากจากบัดดี้ นัทชายหนุ่มพนักงานออฟฟิศธรรมดาคนหนึ่งกำลังเกาพุงให้บัดดี้ สุนัขพันธุ์ชิบะอินุคู่ใจของเขา อย่างสบายอารมณ์บนโซฟาในบ้านที่เงียบสงบ อยู่กับแกแล้วหายเหนื่อยเลยนะบัดดี้ เขายิ้มให้กับเพื่อนสี่ขาที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิตของเขา คืนนั้นเอง เสียงขูดเบาๆที่หน้าต่าง ปลุกบัดดี้ให้ตื่นขึ้นจากภวังค์ ขนของมันลุกชัน และเริ่มขู่คำรามในลำคอ ในความมืดมิดนอกหน้าต่าง มีเงาของชายคนหนึ่งกำลังงัดแงะเข้ามาอย่างเงียบเชียบ เกิดเสียงต่อสู้ดังขึ้นในบ้าน ตามด้วยเสียงร้องสั้นๆ และเสียงของที่ตกลงพื้น โจรชักมือกลับและเผ่นหนีหายไปในความมืด บัดดี้เลียปากตัวเอง และกลืนบางอย่างลงคออย่างรวดเร็ว เมื่อนัดวิ่งลงมาดู เขาก็พบเพียงหน้าต่างที่เปิดอ้า และบัดดี้ที่นั่งนิ่ง ๆ ส่งเสียงครางประจบพร้อมกระดิกหาง ทำตาแป๋วอยู่ เช้าวันรุ่งขึ้น บัดดี้มีท่าทางเซื่องซึมผิดไปจากเดิม มันไม่ยอมกินอาหารโปรด และเอาแต่นอนนิ่ง ๆ นัดเป็นห่วงมาก เขาอุ้มมันขึ้นมาสำรวจดูทั่วตัว แต่ก็ไม่พบบาดแผลใด ๆ เป็นอะไรไปเพื่อนยาก เขาถามด้วยความเป็นห่วง
เมื่ออาการของบัดดี้ไม่ดีขึ้น นัดจึงรีบพามันไปโรงพยาบาลสัตว์ทันที สัตวแพทย์หญิงคนหนึ่งรับเคส และซักถามอาการอย่างละเอียด เพื่อความแน่ใจ หมอขอเอ็กซเรย์ดูช่องท้องของน้องหน่อยนะคะ
ไม่นานนัก สัตวแพทย์ก็เดินกลับมาพร้อมกับแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ในมือ แต่สีหน้าของเธอซีดเผือด และเต็มไปด้วยความตกตะลึง คุณนัทคะ นี่มัน เธอยื่นแผ่นฟิล์มให้เขาดู บนภาพปรากฏวัตถุแปลกปลอมในท้องของบัดดี้ มันคือ กระดูกนิ้วมือของมนุษย์
เรื่องราวถูกส่งต่อไปยังตำรวจอย่างรวดเร็ว ผลการตรวจสอบลายนิ้วมือจากนิ้วที่ถูกผ่าตัดออกมาทำให้ตำรวจต้องตะลึง มันเป็นของ ชาติ ฆาตกรโหดที่กำลังหลบหนีคดีอยู่ ตำรวจสันนิษฐานว่ามันคงเป็นคนที่บุกรุกบ้านของนัทและบางทีมันอาจจะยังไม่ได้หนีไปไหนไกล
ในคืนนั้นมีเสียงไม้ลั่นดังมาจากห้องใต้หลังคา นัดเงยหน้าขึ้นมอง พบประตูห้องใต้หลังคาแง้มเปิดออก และชาติก็โผล่ออกมาจากความมืด มือข้างหนึ่งของมันพันด้วยผ้าเปื้อนเลือด ดวงตาของมันจ้องมาที่นัดอย่างอาฆาตแค้น
ในจังหวะที่ชาติกำลังจะกระโจนเข้าใส่นัด ร่างของบัดดี้ก็พุ่งพรวดเหมือนลูกธนู มันกระโจนเข้ากัดที่ขาของชาติอย่างจัง แม้บัดดี้จะยังไม่หายดี แต่สัญชาตญาณการปกป้องเจ้าของ ก็ทำให้มันมีพลังขึ้นมาอีกครั้ง ทันใดนั้น เสียงตำรวจที่ซุ่มอยู่ก็บุกเข้ามาช่วย ชาติถูกจับกุมในที่สุด คดีฆาตกรรมถูกปิดลง เพราะหลักฐานชิ้นสำคัญที่บัดดี้กลืนลงท้องไป นัดก้มลงกอดฮีโร่สี่ขาของเขาแน่น ขอบใจนะบัดดี้ เขากระซิบข้างหูเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่สุดในโลก